สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับผม แล้ววันนี้ผมอยู่กับพี่เสกซ่าครับ
เนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีโต้ Moowan ด้วยครับ
วันนี้เราจะมาตัดสินกันว่าใครเป็น carry ที่โหดที่สุดในโปรลีกครั้งนี้ครับ
หมูหวานแน่นอนสำหรับผมอะ
<laughs> ผมไม่ได้อยู่ในโปรลีกแล้วอะเดวี่และผู้ชนะจะได้รับรางวัลไป หนึ่งหมื่น บาท
เฮ้ยเสียโต้แจกหนึ่งหมื่นเลยเหรอ
ระดับ carry โปรลีกเลยนะพี่ ถ้าเงินรางวัลน้อยเขาคงไม่มา
<laughs> เฮ้ยแค่ชื่อหมูหวานทุกคนก็อยากเล่นอยู่แล้วโอ้โหตัวหนึ่งหนึ่งของหมูหวานใครจะเป็น carry ที่ดีที่สุดครัวมันไม่ได้มาธรรมดาหรอกหนึ่งหนึ่งกติกาเป็นยังไงครับโต้ครับ
เราจะหนึ่งหนึ่งด้วยกฎกติกา ซี เอ็ม ซี ตบโปรเลยครับผม
ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ซี เอ็ม ซี ตบโปช่องโตโต้หมูหวาน
ใช่ครับ พี่เสกเคยดูหรือเปล่าครับ
เคยดูเคยดูเคยดูคิมเบนเซพูดไว้คำหนึ่งว่ารายการ ซี เอ็ม ซี ตบโปต้องเปลี่ยนชื่อเป็นโดนตบ
ผมว่าชื่อรายการผิดเป็นเซียมซีโดนตบ
เพราะว่ามันต้องใช้ดวงในการแข่งขันครับพี่เสก
ยังไงครับหมูหวานกติกาวันนี้
ก็คือผู้เล่นจะได้สิทธิ์ในการสุ่ม ซี เอ็ม ซี คนละหนึ่งครั้งเพื่อเลือกฮีโร่ของตัวเอง ผู้เล่นจะต้องสุ่มบทลงโทษของตัวเองด้วย
เออทุกอย่างคือขึ้นอยู่กับดวงเลยใช่ไหมโต้
ใช่ครับผม
ว้าวเอาแล้ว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 นี่มันเกมวัดดวงมะเนี่ย
วัดดวง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ครับพี่เสก เพราะเราเนี่ยทราบอยู่แล้วครับเรื่องความเก่งของแต่ละคน แต่วันนี้ฝีมืออย่างเดียวคงไม่พอ เพราะมันคือ ซี เอ็ม ซี Tournament ตามหา carry ที่ดีที่สุดครับ
ฝีมือไม่ว่าแต่ดวงต้องมาก่อนใช่ไหม
แน่นอนครับ
เอ้ยแต่ผมอยากเห็นเขาสี่คนลุมคุณนะ
พี่เสกอยากเห็นใคร
ผมก็อยากเห็นในหนึ่งหนึ่ง Erez กับ Ligky เออสองคนนี้มีช่วงเวลาที่
ทำไมครับพี่
trade กันสนุกในเลนอยู่ผมว่าเขามีแค้นส่วนตัวต้องมาเจอเวอร์ชันดวงบ้าง
โอเคครับพี่เสกเราเริ่มสุ่มกันเลยปะครับพี่
โอเคครับโต้เรามาลุยกันจับคู่กันดีกว่าว่าใครจะปะทะกับใครครับ
ครับผมจัดไปเลยครับคู่แรกของเรา โอ้ตัวตึงเลยนะตัวตึงจากเบคเลยนะ
เต้ Erez นะครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่า Erez ที่เป็นผู้เล่นที่หนึ่งหนึ่งโหดมากๆเลยครับมาใครจะเจอน้องเต้ของเราไปครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เสกนี่ตามตามพี่เสกเลยพี่
ตามโวยว่ะบุรีรัมย์ Ligky ครับผมเจอกับ
โอ้โห
Erez
คู่แรกก็มาตึงแล้วว่ะ
เอ้ยเอาจริงๆน่าสนุก
มาแล้วครับคู่แรกพี่เสกพร้อมไปเจอกับน้องๆกันหรือยังครับพี่
พร้อมแล้วครับน้องชาย
โอ้นั้นไปเจอกับน้องๆเลยครับน้องเต้น้อง Ligky สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเรามาสุ่มฮีโร่กันก่อนเลยนะครับน้องชายเดี๋ยวให้น้องเต้เป็นคนเลือกคนแรกเลยมาเริ่ม
โอ้โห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 
โอ้โห
เทมาให้หมดเลยพี่
อันกลางเลยครับเอาอันกลาง
อันนี้เลขห้าสิบสอง
เฮ้ยห้าสองถือว่าใช้ได้
แปลว่าอะไรเนี่ย แปลว่าอะไรเนี่ย
เต้ห้าสองอะน้องชายฮีโร่ที่น้องได้อยู่ที่เลขห้าสิบสองน้องเต้ได้ฮีโร่นี้ ไปครับผมโอ้โห Wonder Woman เดี๋ยวไม่เชื่อครับนี่ห้าสิบสองจริงๆนะน้องชาย
ตึงเลยอย่างเงี้ยตัวเกรียนเลยอ่ะ
Ligky อยากได้ตัวไหน
อยากได้ฟอเรนพี่
อยากได้ฟอร์เรนเหรอ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้แต่ว่ามันอยู่ที่ดวงนะ
ไปน้อง Ligky ต่อไป ไปเร็วซ้ำ เลือกเลยครับน้องแคลรี่ Ligky
เอาอันแรกเลยพี่
สิบเก้า
เฮ้ยทำไมอายุน้อยจังอะ
บอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะทีเด็ดมากๆเลยนะครับผมโอ้โหสิบเก้าเฮีย
มาลังก้า
เลยพี่ฮีโร่
คือแม่งโคตรดวงอ่ะ ไอเชี่ยโคตรดวงอ่ะไอเชี่ย
ฮะ
Ligky อยากได้ตัวอะไร
อยากได้ฟอเรนพี่
ได้โฟเรนเฉยเลยลิก
ยอดว่ะ
ไม่ผมผมมีฮาคิไงผมรู้อนาคต
ไอ้ที่สังเกต
เอาแล้วเหลือเชื่อ
แต่แต่เล่น
ดวงมันดีว่ะ
ผมผมเล่นไม่เป็น
เฮ้ยอะไรวะ
อย่าลืมนะครับผมเรามีบทลงโทษอีกนะครับที่ทำให้ฟอเรนอาจจะลำไม่ได้เลย
ห้าม skill
พอเลยนะบอกของเนี่ย
เอา skill
บทลงโทษเราจะเริ่มจากน้องเต้ก่อนเลยนะครับผมคนแรกมาน้องชายเลือกเลยเราน้องชายอยากได้อันไหน
เอาเอาอันกลางเหมือนเดิมครับผมทางสายกลาง
เลขเก้าครับผมวุบห้ามตีป้อมชี้
ห้ามตีป้อม
เฮ้ยอะไรวะ
อ่ะน้องชายน้องลิกเอาไหน
เอาเหมือนเดิมเลยพี่
เอาเลขหกเลขหกอันนี้น่าจะเป็นบทลงโทษที่จะทำให้น้องเต้เล่นง่ายมากขึ้นนะครับ
เฮ้ย
อะไรอะ
ห้ามใช้นิ้วโป้งเล่น
อย่างนี้ได้ลุ้นอย่างนี้ได้ลุ้น
ห้ามใช้นิ้วโป้งเล่นเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ผมเคยเล่นมาก่อน
โอ้เฮ้ย Ligky เคยห้ามใช้นิ้วโป้งเล่นเหรอ
ใช่เหรอ
เล่นดูชีมาก่อนพี่
ปลาดอกโดนหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสโลเอาจะได้ปาโดน
มันตีไม่แตกมันตีไม่ได้ดิ
ไม่มัน ห้ามมา ห้ามตีป้อมไงพี่
แล้วผมจะจบยังไงวะมันจะต่อให้ผมฆ่าได้ก็จบไม่ได้อีกอยู่ดีถ้าผมตีคลิปแล้วมันไปโดนบ้านทำไงอ่ะ
มีคนมีเหลี่ยมว่าจะปากระทะใส่ป้อม
ไม่มันปาโล่ไงมัน
ไม่เอาแบบฟันล้มแล้วเอากระทะเพียวๆใส่ป้อมนะไม่เอาโล่งั้นนะ
เจาะจึง สามารถตีคีปตีฮีโร่ได้ถ้ามันโดนป้อมอ่ะนะเพราะว่ามันไม่สามารถปรับทิศทางได้ใช่ป่ะล่ะ
โอเค
วันนี้ผมมาพากกับหมูหวานเนี่ยจะเป็นหัวหน้ากองเชียร์ Erez แล้วเดี๋ยวผมจะเป็นหัวหน้ากองเชียร์ Ligky ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ได้ทั้งตัวฮีโร่แล้วได้บทลงโทษแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลย
ครับผม
เอาดิฝั่งคุณวอนเดอร์ฝั่งผมบอลเลนเอาไงอะ
โอ้โหมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับแต่อย่าลืมนะครับผมคุณต้องเล่นนิ้วชี้นะครับคุณอย่าขี้โกงนะ
Ligky บอกแล้วเคยเล่นนิ้วชี้ถึงแม้มันจะมือข้างซ้ายก็ตาม เอ้ย
เออดิ
Ligky โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอ้ยเหี้ยมันดูยากจังวะเอ้ยแต่ได้อยู่
โชว์นิ้วชี้ดินี่น้องเอารับยากร้องรับยากซะแล้ว
รอของเว้ยรอของเว้ย
ปีอะปาดอกกิ้งติดตัวเอาดิเฮ้ยโอ้มันดูมันจะดูมันจะไม่ค่อยพิ้วอ่ะ
ผม
โอ้ใจเย็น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 
เอาดิน้องยังไม่ต้องตีหรอกเอาเลยตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละนิ้วชี้
โอ้ โอ้โห
ยังคุณเห็นยังหมูหวานคุณเห็นยัง
แต่ก็ดูลำแบบติดกิดขัดขัดอยู่นะ
มาปัญญาเกิด
ชี้ไงคุณมันอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ อุ้ยปาดอกอันนี้นิ้วชี้ปาดอกโดนด้วยเอาสี่พอดีเลยสี่พอดีเลย
คุณเล่นดิ โอ้โหเดี๋ยว
อันตีสวนเหรอไม่กลัวดิมาดิ
มาดิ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 
มาดิ
Ligky ลำ Ligky ลำ
อุ้ยย่าไปยังไปแล้วย่า
มาดิ ยังไหวอยู่นะ
มึงไม่ใช่กูอ่ะมึงไม่เข้าใจกูหรอก
อุ้ยขอโทษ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 
เฮ้ยมันปาดอกไปไหนนะ
โลกแล้วโลกแล้วนี่ไม่ไหวแล้วกลับบ้านอ่ะโอ้โหคุณโดน Wonder Woman ไล่กลับบ้านนะ
เขากำลังรื้อฟื้นนิ้วชี้เขาอยู่คุณใจเย็นดิหมูหวาน
มาดิมาดิ
โอ้ซื้อของยากจัด
Ligky บอกเดี๋ยวผมขอวอร์มนิ้วแป๊บ
สู้เองเลย
ตีเลเวลหกลำยัดดิ
หยอกหยอก มาดิ
ดีก็แล้วกัน
โอ้เจ็บจัดจัดเจ็บจัด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอโทษขอโทษ
โอ้ยตีป้อมไม่ได้ทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยห้ามตีป้อมอีเลสห้ามตีป้อมอีเลสเอากระทะตีป้อม
<laughs> เราตีปั๊มไม่ได้ตีป้อมกระทะตีป้อมเอ้ยเอ้ย
อุ้ย ลาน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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กี้มันตายไปแล้วปะวะเมื่อกี้
อุ้ย เอลคิวนี่หว่า
อันนี้คือแอบเหลี่ยมนะ ต้องบอกว่าภาพนี้เป็นภาพหายากมากเลยครับพี่เสกเพราะว่าสองคนนี้คือจับตัวแบบ fighter ทั้งคู่
ดิ
ถึงเขาจะเป็น main carry เอ้าปาดอกว่าว
เอ้ย แต่ก็ได้เลือดอีเลสไปตีไปว่าวแล้วหมูหวานบอกพี่โต้บอก
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
ผมว่าวเหรอผมว่าวเหรอนี่มาดิ Ligky
ได้ จะสดได้
มาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาสุดเลยเหรอ
ไอ้แย่กว่าแย่กว่าจะเอา
เอาดิ
มือออกจากร้านค้าแม่งยากจังไว้
มาดิ
มือออกจากร้านค้าแม่งยากจังไว้
มาดิมาดิ
เฮ้ยปลาดอกสวยแล้วกำลังกดเข้าร้านค้าซื้อของแล้วออกไม่ได้วะ
เลยกลับเลย ไม่แตกชัวร์ป้อมไม่แตกชัวร์
โอ้ไล่ยันนู่นอ่ะมาดีครับมาดีครับ
อย่างนั้นก็ตีป้อมไม่ได้ไว้
เอ้ย Ligky บอกวิ่งกลับบ้านเลยเพราะว่ามั่นใจว่าป้อมไม่แตกชัวร์ไง อีเลสเหลี่ยมปะเนี่ย
เดี๋ยวผมชิงป้อมได้นะ
ไอ้กว่าจะเอามือออกจากร้านค้าได้มันทรมานเหลือเกิน
ไหวเว้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย Ligky โอ้คนจริงไม่ต้องซื้อของแล้วร้านของร้านค้าคืออะไรตีคนนี่นี่ขอรับหน่อยปลาดอกโดนด้วยเก็บสองดอกแล้วดอกที่สาม
โอ้
มาดิปลาติดตัวแล้วรับหน่อย
โอ้โหพอแล้ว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 
ดอกดอกไม่ถึง ปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยต่อเขาย่า
โอ้โหอย่างเงี้ยดอกโดนอีก
เอาดิ Ligky บอกแนบตัว
ดอกแบบ pro player อ่ะ
แนบไปอีเลส
มาดิ
อุ้ยขอโทษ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 
<laughs> ขอโทษด้วยว่ะ
เฮ้ย พอพอปลาดอกไว้โดนแม่งร้องขอโทษ
แต่ดูจากเชิงแล้วคือลำแบบโอ้โห
อ่า
มาดิ
เก็บนมชั้นแป๊บ
ตีเปล่าวะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ส่งอะไรส่งเอ้ย
อันแน่แน่
ผมมั่นใจในกองเชียร์ฝั่งผมเหมือนกัน Ligky บอกมาเลยได้ทั้งวันตีป้อมไม่ได้อะมาดิได้ทั้งวัน เฮ้ยเคลียร์คลิปก่อน Ligky เสียเลือดป้อมไปเยอะ
เออ
เสียเลือดป้อมไปเยอะเหมือนกัน
มาดิ โอ้แต่โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวไดฟอร์เรนในป้าเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหจังหวะสวนกลับ
อีเลสนี่ขอสวนหน่อย Ligky บอกปาดอกติดกำแพงเหรอจะยืนติดกำแพงเหรอยืนติดกำแพงเหรอ
ไอ้เหี้ยจังหวะสวนกลับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ต่อละเรียบร้อยเปิดปัดโดย Ligky
จะเข้าไปเอายันในบ้านเลยเหรอน้องเต้เกิน
เต้บอกได้จังหวะผมก็อยากจะขอสักหน่อย Ligky เลยบอกจังหวะที่ผมจะสวนนะครับ
ด้วยสาเหตุอะพี่เสกเขาต้องไปฆ่าในบ้านอะเพราะว่าเขาตีบ้านไม่ได้
เนี่ยของมันของอัปเกรดวะ
คือ Erez มีเงื่อนไขเดียวอะต้องฆ่า Ligky ให้ได้อะ
ใช่ยังไงก็ต้องฆ่าให้ได้โอ้โหถ้าฆ่าไม่ได้เนี่ยเขาเคลียร์คลิปชิวเลยอุ้ยหลบดอกได้
เฮ้ย Ligky ต่อตัวต่อยเอาเก็บบวกได้เฉยอีเลสสวยแล้วไง
โอ้โหได้
มึงจะเอาฮาถึงไหน
เอาปลาวืดปลาไปไหนวะ
เอ้ยไอ้ปัดออกว่าวปัดออกว่าว
ปลาดอกกับลา
ไอ้นี่
เอาปลาดอกกับ
ห้ามใช้นิ้วโป้งเล่น
แพ้อีกแล้วเอาอีเลสใส่ดิ
ขอโทษขอโทษไม่รู้ว่าเป็นนักเลงขอโทษขอโทษขอโทษ
นี่
เอาเขาปัดออกไม่โดนอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ยังตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเดียว
ไอ้ โอ้โห
ไอ้เหี้ยขาดโล่โอ้โห
Ligky มัน control ยังไงวะมันปาดอกเข้ากำแพงไปสามดอก
โทษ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 
ขอโทษขอโทษไม่ได้จังหวะนี้ไม่มีคำว่าให้อภัย
มาไวจังวะ
ไม่ตาย
ไม่อะไรไม่ป้อมไม่แตก
โอ้โหเมื่อกี้โดนขัดปาโลทีเดียวสยองกึ่มน้องเต้เลยอ่ะ
เฮ้ย Ligky เราไม่ต้องตีป้อมนี่เฮ้ยเราเราปล่อยคลิปตีมั้ง
ขอหน่อยละกัน
<laughs> ซอยป้อมเลย
เออคือไม่สู้แล้วถอดทุกอย่างทิ้งเลย
อุ้ย
ใช่พี่โอ้แต่ปลา ไม่เคยเห็นปลาดอกโดนเลยเนี่ย Ligky พักหลังเนี่ย
โอ้โห
นี่เดี๋ยวไหนพี่โต้ลูผมอ่ะพี่โต้ลบหลู่ผมเหรอพี่โต้ลบหลู่ผมเหรอ
จะดอกโดนอีกเหรอ
ผมไม่น่าทักเลย
ต่างคนต่างบอกมาดีเก็บเลือดแป๊บเฉย
เอาดิ
โอ้แต่ ปลาเข้าอยู่นะ
อ่ะปลาเข้าผมก็ปลาเข้าเหมือนกันนะเอาดิ้
โอ ย
เฮ้ยมันกดไอ้ยกดกดไม่ติดอ่ะ
เรียบร้อย
ขอโทษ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 
มาดิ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 
ถึงไม่ถึงครับ Erez
เอาว่ะเอาว่ะฟอร์เรนหนีว่ะ
เอาจริงนะ Ligky ได้เปรียบหลายประตูจัดเลยอะ
โอ้โห
เสียเปรียบเรื่องเดียวเรื่องนิ้วชี้อะแต่นิ้วชี้ก็เป็นนิ้วเหมือนกันเอาดิ
เอาดิ
ป่าว่าวป่าว่าว
ป่าเบาอีกก็โดนอ่ะ
อันตีไม่โดน
Erez อติยัด
อุ้ยทำไมเริ่มแรงเอ๊ะทำไมเริ่มแรงวะเอ๊ะเอ๊ะเริ่มแรง
โอ้ย
Ligky บอกทำไม Erez เริ่มแรงวะ
สยอง Ligky อยู่นะ
เอ้ยทำไปเล่นมานะ Erez ได้ชิงป้อมหลายรอบเหมือนกันนะ
อ่า
เฮ้ยเอาจริงไม่ต้องฆ่าก็ได้เนี่ยทำให้ Ligky กลับบ้านไปเติมเลือดจังหวะนั้นก็เอาชิงป้อมได้นะ เฮ้ย
อ่า
ว่าทำไมทำไม Ligky พอลำลำไปลำมาแล้วเจ็บเองนะเนี่ย
โอ้วันเดอร์ของโอ้วันเดอร์ของน้องเต้ออกเทปฉลาดจัดแต่ โอ้แต่
เอาอันติว่าว
โอ้โห
เออ ยังได้อยู่
สวนดิ
เออ
สวนดิ
ไอ้ยา
สวนดิ
เอ้ย
ไอ้
ยังไง
เอาสวนดิ เอา วันเดอร์ชนะเฉย เอา วันเดอร์ชนะเฉย
บอกเลยว่าชะตากรรมเกมนี้ขึ้นอยู่กับนิ้วชี้ข้างขวาของ Ligky เลยครับพี่เสก
โต้เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเป็นนิ้วโป้งนะ Erez ล้มไปแล้ว
ไอ้คลิปคลิปตีช้าคลิปตีช้าคลิปตีช้า
โอ้โหคนนี้เป็นนิ้วชี้อะครับ
แม่งเอ้ยนิ้วชี้มันลำไม่ทันเฮ้ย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 เหลือสองพันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโอกาส
เล่นไป คลิปหมดนะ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 
เหลือเจ็ดร้อย
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
เอ้ยเอ้ย
โอ้จบเกมว่าเป็น Erez เอาชนะไปได้ครับผม ตายทีเดียว จี จี
ไม่ได้ตีเป้าแล้วตีคีฟเคลียร์คีฟ
เห็นไหมมันไม่ต้องตีป้อมโดยตรงแค่มันตีคีปแล้วโล่ไปโดนป้อมแรงมากเลยคุณไหน
อะไร
คิวเดียวมีเกม
หมูหวานบอกผมว่ามันต้องฆ่าหลายๆตัวทำไมมันตัวเดียวมันจบเลยวะเอ้าไปคุยกับพวกเขากันดีกว่าครับหมูหวานครับ
เป็นไงบ้างน้องชาย Ligky เล่นนิ้วชี้
ก็ได้อยู่พี่
พี่เห็นปลาดอกอติว่าวรัวๆเลยด่ะ
มันออกอยู่ยากๆไงไม่รู้เมื่อกี้
เป็นผมผมก็เล่นไม่ได้นะเป็นพิเศษพี่เล่นได้เปล่า
ผมยอมแพ้แต่ยังไม่เล่นแล้วคือตัวมันชนะทางแต่ว่าตัวฟอร์เรนมันมันเล่นยากเนาะฟอร์เรนนิวชีเนาะ
ลำไม่ออกอ่ะลำไม่ออก
ไงเอาปลาวืด เฮ้ยเอาปลาออกเอาแพ้อีกแล้ว
โอ้โหปาดออกไม่โดนแล้วผู้ชนะเข้ารอบต่อครับ
เอา Erez เข้ารอบต่อไปเนาะ
ครับผมก็ขอขอบคุณ Ligky มากๆเลยนะครับที่มาร่วมสนุกกับพี่ในวันนี้
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นไงน้องชายสนุกไหม
สนุกพี่สนุกสนุก
มามาอีกไหมมาอีกไหมน้อง
มามาสนุกสนุก
เล่นดิชีไหมเล่นดิชีไหม
ได้พี่เดี๋ยวไปฝึกมาก่อน
อ่านให้น้อง Ligky ฝากช่องทางการติดตามด้วยครับผมในรายการโปรลีกนี้
ก็ฝากเชียร์ทีมบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ฝาก YouTube Ligky ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ย ขอบคุณมากๆเลย
เอาเดี๋ยวยังมีคู่นะพี่โตเนาะ
คู่ต่อไปเราก็เป็นคู่ระหว่าง Negan กับน้องกระต่ายเอครับพี่เสก
ครับน้องสายน้องยุทธนั่นเองนะฮะโตโต้คู่นี้น่าจะมันคู่หนึ่งแน่นอนนะครับเจอพวกเขาดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกระต่ายเอจากทีมทารอนครับชื่อใจครับ
สวัสดีครับผมยุทธ Negan นะครับ
เฮ้ย
จากทีมเอียร์นาครับ
เจ้าของฉายามหาเทพเดี๋ยวรู้มหาเทพ carry ไหมอะในหนึ่งวีหนึ่งในช่องหมูหวานกับ
โปตกโปครับผม
เออ
มาสุ่มเซียมซีกันดีกว่า
ฝากพี่โตครับ
ก็จะเป็นหมายเลขแปดครับผมหมายเลขแปดนั่นก็คือปลาหมึกครับผมโอ้ย
เฮ้ย ปลาหมึกยักษ์
ตัว
ปลาหมึกวิสาจ
<laughs> นี่เป็นฮีโร่ของน้อง Negan นะครับผมน้องยุทธของเรามหาเทพได้ปลาหมึกไปครับ
จากมหาเทพ Negan เป็นมหาเทพปลาหมึกเลยขนลุกเลยเล่นยังไงวะเนี่ย
ส่วนคนต่อไปน้องกระต่ายเอครับเป็นคนเลือกเลยครับผมจะเลือกฮีโร่ตัวไหนครับ
เอาอันที่สามซ้ายมือพี่ตัวครับ
เลขเจ็ดต้องขอบอกเลยว่าเป็นฮีโร่ที่โคตรจะชนะทางเลยหรือเปล่า
สูสีครับ
ตัวสีตัวสี
<laughs> ประชดหรือเปล่าอันนี้
เอาเดี๋ยวมาดูบทลงโทษกัน
อ่า บทลงโทษ
พี่โตเขย่ามาเขย่ามาเลยพี่
ขยับเราอย่างนี้เลยนะ
เอาเลยพี่
โอ้
เอาอันที่มันเลยมาพี่
เอ้ยอันนี้หรอได้เลยครับได้หมายเลข
เก้าอ่ะเอาหก
หมายเลขหกหมายเลขหกคุณบ้าพี่เสก
กูว่าไม่ดีแน่เลย
คุณเดาไม่ผิดนะ
หกหรือเก้าพี่เอาดี
กล่องดีเมืองสุพรรณเนี่ย
ของดีเมืองสุพรรณนะชายนิ้วโป้งเล่น
เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นเอ็นดอร์ได้อันนี้วะไอ้นิ้วโป้งเล่นนะยุทธ
ครับใช้นิ้วโป้งเล่นโลต่อไปตาของน้องกระต่ายครับผม
ๆโอเค
ซ้ายมืออันนั้นแหละ
คือเลขหนึ่งเลยสุ่มฮีโร่ใหม่ให้ตัวเองครับ
เอาเลือกฮีโร่ใหม่ให้ตัวเอง
โอ้
โป๊ะโป๊ะก็เดินพี่เหรอ
มาเรามาสุ่มฮีโร่ใหม่ให้กระต่ายเอกันเลยดีกว่า
ดูชนะทางนะเออแต่ต้องมันต้องว่ากันใหม่ว่ะ จ่ายเองอ่ะก็ก็ได้เปรียบเยอะอยู่นะเพราะว่ามันไม่โดนบทลงโทษแล้วไง
ใช่ครับไม่มีบทลงโทษแล้วถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเขย่าให้เลยนะครับน้อง
ห้าสาม
ตัวที่ได้นั่นก็คือซาต้าครับผม
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่ไหมครับพี่เสก
ผมว่ามันมีเหลี่ยมให้แบบเออฝั่งหนึ่งก็รับ damage ได้ฝั่งหนึ่งก็ต้องเจาะให้เข้าแล้วก็สวนเอานี่น่าสนใจน่าสนใจ
แต่ที่ยากที่สุดแมตช์ในวันนี้น่าจะเป็นนิ้วชี้ของ Negan
จริงครับพี่
ต้องถามน้องจ่ายก่อนซาต้าเป็นไงเคยเล่นไหม
เคยเล่นอยู่ครับตัวชอบอยู่
เอาเกมโลดแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในเกม
จ่ายไป มาเลยครับทุกคนภาพที่คุณไม่มีทางหาดูจากที่ไหนได้อีก
หาได้ที่พี่ครับยอก
หาดูได้ที่ผมเลยครับนี่โอ้ Negan ปลาหมึกซาต้าของกระต่ายเออะพี่
เอ้ยนั่นมันปลาหมึกจริงปะวะดูตัวมันดิ
โอ้ย skin อะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
ยุมันเอาเรื่องเกิน
โอ้โหเดี๋ยว ใจเย็นพี่ใจเย็นให้ซาต้าบุกเวลสี่ก่อน
โอ้โห เอาจริง
โหแล้ว
มันเอาจริงนะเนี่ยยุทธอะ
แล้วเขาของเลือดอ่ะพี่ พิยุทธพิยุทธของเลือด
นี่ผ่านแล้วใจสี่ก่อนปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดมันจะสี่ทันไหมน่ะ
เฮ้ยเวลสี่
ไป
ไม่ตี
รัว
แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ยากจังวะ
หวาน
ๆครับผม
ในเกมเขาแข่งกันนะคุณกับผมต้องมีติดปลายนวมแล้ว
โอ้ยผมว่าผมว่าซาต้าอัพบินสักสองรอบผมว่ายังไงปลาหมึกก็แพ้พี่
ปลาหมึกผมเนี่ยจะตายในวินาทีสุดท้ายที่ตีบ้านแตก
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอเอาอย่างนั้นเลยแล้วพี่เป็นปลาหมึกพี่จะตีบ้านผมแตกตอนไหน
เออ เฮ้ยโอ้โห
จะตีกระต่ายไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โดดตีป้อมแทงป้อมตีเลยป้อมมันตีไม่แรงอยู่แล้ว ผมว่ากระต่ายเอยังยังเมื่อกี้ยังได้ยินยังเสียวๆว่า Negan จะไปโดดตีบ้านอยู่เลย
อ๋อเอาวินแล้วว่ะวินแล้วว่ะวินแล้วว่ะ โอ้โหแล้วเขาเชิงด้วยนะเขาเชิงหนาเต๋อ มาดิ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเปิดน้ำสวนเอาดิเอาดิ
โอ้โห
Negan เอาดินี่ไงนี่ไงโอ้ดูมหาเทพผม
เอา เอาอะไรไปสู้
อุ้ยเลือดเด้ง
อะไรไปสู้
เฮ้ยโดดได้ป้อมเลย เอาอย่างเรื่องเนี่ย ผมเห็นภาพยังหมูหวาน
คือผมไม่เห็นภาพของซาต้าชนะเลยครับ แต่ได้อยู่แต่ผมผมลืมไปเลยปลาหมึกมันต้องเล่นนิวชีด้วยว่ะ
ใช่มันเล่นนิ้วชี้แต่ปลาหมึกมันไม่ได้ skill อะไรให้กดมากมายครับคุณ
ออกของอะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาของสิ
มัน มันแค่กดโดดนะกับกดเปิดน้ำ
เออแม่งโคตรง่ายเลย
ถ้าเทียบกันกับฟอร์เรนของ Ligky นะครับผมบอกเลยผมเอาเคส Negan นิ้วชี้ได้อยู่ เฮ้ยดูดิโหแล้วดูซาต้าดิพยายามตีป้อมว่ะ
มันก็ต้องตีป้อมอ่ะพี่มันฆ่าไม่ได้มันก็ต้องตีป้อมอ่ะครับเกมมันชนะด้วยป้อม
ครับเอาดีครับเอาดีครับ
ปกติชนเลนแบบบอบบางแต่วันนี้ขอใส่กันนัวๆแน่นอน
เปิดน้ำยัดไปดิไม่ต้องโมสีใส่นี่แล้วไปตีคนด้วยตีป้อมตีป้อม
โอ้โห โอ้โหโอ้โห ตีป้อม
เออแม่จ๋า
เอ้ยอย่าตีป้อมกูอย่าตีป้อมกู
ตายแน่กู
เอ้ยแต่แต่แต่คุณเสียตีฟรีนะ
ไปแล้วดึกดึงดึกดึงไปแล้ว อะโผล่แล้วเหรอเนี่ย
ถือว่าได้ตีป้อมไหมหลายร้อยให้บินขึ้นไปบนฟ้าเลยให้บินขึ้นไปเอาตีแล้วเฮ้ยมันตีป้อมเฮ้ย
เอ้ย ตีบ้าเหรอ
ตีบ้านเหรอตีบ้านเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเหมือนเขาจะรัดของตีไว้เฮ้ย
ใช่เห็นแล้วเห็นใช่ไหมพี่
เห็นอยู่
คือมันต้องมาของตีอะเกมเนี้ย มันฆ่ากันยาก
ไม่รู้แหละ ตีทารอนมาแล้วด้วยได้ทารอนแล้วเอียน่าแต่ออกทารอนแล้วเจอกับผู้เล่นทารอนเอาดี
<laughs> อันนี้คือเขาออกแต่ damage รัวๆนี่กลับมาซอยบ้านอย่างเดียวเลยนะ Negan
ไม่ได้กลับมาฆ่านะกะตีป้อม อะโดโดโดวิ่ง เอาดินี่เอาดิตี
ไออันนี้น่าจะเป็นปลาหมึกที่ตีเร็วและแรงที่สุดในโปรลีกแล้วมั้งเนี่ย
ซาต้าได้ได้อาโกนี่ได้โพคาลิปจริงป่ะมันตีไม่เข้าเลย
<laughs> โอ้โห
อโผล่มาแล้ว
เอ้ยเอาโพมาแล้วเอาโพมาแล้ว
เอ้ยอโปมาแล้วอโปมาแล้ว มันจะฆ่าเขียนยังไงอะบินบินจนบินจนตกมาแล้วมันจะ
อุ้ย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 พี่ดูคอมโบแรงๆอยู่นะ
เฮ้ยแรง เออแรงว่ะเอ้ยหมึกกูแบบหมึกหมึกบกเคนทารอน
ซอยซอย
ตีอะซอยคน แล้วนี่ดันดันเปิดน้ำใส่นี่ไม่ให้กันนี่โดนใส่ผลก่อนเป็นผลสีแล้วอัดหน้าเอาดีคุณบินสวนเนาะบินสวนเนาะบินสวนเลยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาเลือด
เฮ้ย
เอาเลือดหมด เอ้ย Negan เอ้ยขอโอกาสก่อนกระต่ายเอ
เองก็จบนะ
ไอ้มันเกิดหน่อยกระต่ายเอโอ้โหมันตีบ้านไปพักเลยเฮ้ย
เขาซอยบ้านเดียวเลย
ตายตัวเดียว
เออจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมไม่มีการให้โอกาสเลยครับพี่เสก
ทำไมพวกนี้มันไม่ให้โอกาสกันเลยวะเงินหมื่นหนึ่งมันทำลายมิตรภาพขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นหมื่นหนึ่งเป็นผมผมฆ่าตัวเดียวผมก็ตีป้อมอย่างเดียวเมื่อกี้
เอาจบไปเกมนี้เป็นฝั่งของหมูหวานผู้ชนะนะครับผม
น้องกระต่ายเอ็นผู้ชนะครับ
อ่ะไปคุยกับพวกเขาดีกว่า
ครับผม
เอาเป็นยังไงกันบ้างสองหนุ่ม
เป็นยังไงครับ
บางดีพี่
ทำไมมันตัวเดียวมันจบเลยวะ
บางดี
ได้แบบได้แบบแปลกๆแต่แบบใครตายแล้วทีมเกิดคือน่าจะจบกันทั้งคู่นะออกของแบบพร้อมตีบ้านอะ
เขาซอย เมื่อกี้กัดเอาคนได้ตายแต่ตายก่อนพี่แรงเกิน
คุณไม่ไม่คิดจะกันอะไรตัวเองสักนิดนึงเลยเหรอยุทธ
ไม่กันพี่ต้องใส่สุดอย่างเดียว
ยุดใส่สุดอย่างเดียวไม่มีของกันเลยอ่ะ
ไม่คือถ้าออกกันเวทคือผมแบบคือน่าจะแบบฆ่าไม่ตายแล้วอะซาตาคือกลัวแบบตอนแบบมีของอย่าง
จริงพี่ต้องใส่
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคู่ที่สองดูเดือดมากและอย่างที่ผมบอกดวงล้วนๆสำหรับทัวร์นี้ตายตัวเดียวถึงกับจบเกมอ่ะ
ผมว่าแบบคิดว่า Negan จะมีโอกาสเล่นแบบตีบ้านไปเรื่อยๆโดนบินตายเลย
คือ <laughs> คือต้องบอกก่อนเลยว่า Negan นี้คือไม่มีพูดแบบเอ้ยขอโอกาสขอโอกาสเลยนะเพราะว่าคู่เมื่อกี้มีมีพูดนะคู่
ใช่เหรอ
ขออีกตัวนึงขออีกตัวนึงขอโอ้กาสหน่อย
โอ ผมก็นึกว่ากระต่ายเอจะให้โอกาส Negan แบบเอ้ยตื่นมามาหาเทพตื่นมาสู้กันสักรอบไหม
ไม่ คือถ้ามีของอะโอ้โหผมน่าจะสู้ไม่ได้แล้วอะ
จริงถ้ามีของ
กลัว ผมผมน่าจะสู้ไม่ไหวแล้วอะแบบน่าต้องรีบจบซาตา
เอวังประการราชนั้นครับและผู้ชนะเป็นกระต่ายเอ
เย้
เออ
กระต่ายเอครับผม
Negan มีอะไรจะสารภาพไหมตรงนี้
ไม่มีครับ
ยอมมอบตัวกับนิ้วชี้เหรอ
มอบมอบครับมอบ
ยากไหม
ก็ลำบากดีครับ
นิ้วชี้น่านิ้วชี้น่าจะส่งผลเยอะแต่ว่าสำหรับปลาบึกแล้วนิ้วชี้ก็เฉยๆใช่ไหมไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะมาก
ก็ดีแล้วครับ นิดนึงครับเล็งศาสตร์อะไรพวกนี้
อ่ะก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานนะที่ได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วมาร่วมสนุกกันนะครับเอายุทธฝากช่องทางหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มลีกแล้วฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยไหม
ฝากเชียร์พวกผมด้วยนะครับแฟนคลับเบคอนอะไรก็เชียร์พวกผมได้นะครับ
เชียร์อยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> อี เอ เจอกับทีมไหนเราก็เชียร์ อี เอ อยู่แล้วนะครับผมฝาก
ครับขอบคุณครับ
Negan ฝากช่องทางการติดตามด้วยครับ
ฝากติดตามใน YouTube ด้วยครับ Negan N สามตัว Facebook Page Negan เหมือนเดิมครับ ไอ จี ก็ยุทธชาญ
ขอถามนิดนึงโปรลีกที่จะถึงนี้เราตั้งเป้าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม แชมป์ครับพี่
โอ้ย
เออ
นั่นแหละครับ
อยากได้แชมป์ในประเทศสามสมัยเหมือนพี่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไง
ไม่อยากโดนทำลายสถิติเลยว่ะ
จะทำไม่ได้พี่
สู้ๆน้องสู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้ถ้าสมมติน้องได้สามซีซั่นติดก็ขอให้ได้สี่ไปเลยจะได้แบบเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่
ครับพี่ขอบคุณครับ
อ้าวขอบคุณยุทธด้วยนะครับวันนี้มาร่วมสนุกกับ ซี เอ็ม ซี
ตบโปครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ Negan แล้วก็ขอบคุณน้อง Krataia มากๆเลยนะครับที่มาร่วมในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
แต่ Krataia เดี๋ยวจะต้องไปแข่งต่อเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยว Krataia ก็จะต้องแข่งต่อแล้วครับผมในรอบชิงที่จะเข้าไปชิงเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทกับเบคอีเลสครับผม
มันแน่นอน
มันแน่นอนมันแน่นอนโอ้โหก็เบคอนกับทารอนนะครับ
มันแน่แม่จ๋านะฮะเดี๋ยวเอาไปรอติดตามแล้วกันใครจะคว้าเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทและเป็นแชมป์ใน หนึ่ง วี หนึ่ง ซี เอ็ม ซี Tournament นี้นะครับ
ครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ช่องหมูหวานด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันรอบชิงกันครับผมแล้วเจอกันสวัสดีครับ